ช่วงนี้ฝนตกทำให้น้ำจากลำธารที่อยู่ศูนย์อพยพบ้านเสาหินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสีแดงขุ่นเป็นน้ำที่ผู้อพยพหนีภัยสงครามในเมียนมาใช้อุปโภคและบริโภค ทำให้ฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงต้องเร่งทำระบบน้ำประปาภูเขาให้ถูกสุขลักษณะเพื่อใช้ภายในศูนย์อพยพ ขณะที่ห้องสุขาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งจำเป็นเพราะมีไม่เพียงพอตอนนี้มีเพียงสามสิบกว่าห้องอาจต้องเพิ่มห้องสุขาอีกเท่าตัวเพื่อรองรับผู้อพยพกว่า สี่พัน คนในศูนย์แห่งนี้ ส่วนการเฝ้าระวังโรคระบาดที่มาในช่วงหน้าฝนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกและมาลาเรียก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป
ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ยังไม่พร้อมกำลังดำเนินการในการสร้าง เพิงพักนะครับแล้วก็ประเมินไม่ได้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนนะครับส่วนที่สองก็คือเรื่องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำอันนี้คือคือสิ่งส่วนหน้าที่เขากำลังทำอยู่นะครับก็จะต้อง ทำห้องน้ำทำที่พัก และส่วนเราเองก็จะเป็นเรื่องอาหารนะครับ โดยเฉพาะอาหารข้าวสารเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย วันหนึ่งประมาณสามสิบกระสอบ กระสอบสี่สิบห้าโลนะครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับมอบและส่งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารอาหารแห้งให้กับนายอำเภอแม่สะเรียงและนายอำเภอขุนยวมเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในสองหมู่บ้าน ส่วนสถานการณ์สู้รบในรัฐคาเรนนีประเทศเมียนมายังคงมีต่อเนื่องโดยวันนี้กองทัพเมียนมาได้เสริมกำลังทหารราบเข้าไปในพื้นที่จังหวัดผาอันและจังหวัดบอละแคซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของรัฐคาเรนนี หลังจากก่อนหน้านี้ได้ใช้อากาศยานและเครื่องยิงลูกระเบิดโจมตีพื้นที่ชุมชนที่คาดว่าเป็นแหล่งหลบซ่อนของกลุ่มต่อต้านส่งผลให้ยังคงมีผู้อพยพทยอยอพยพหนีภัยสงครามเข้ามายังฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน